ถึงโสดาบัน ชาติหน้ามาเกิดบวชอีกทีเดียวทำกระเพาะเบิด มันเบิดอย่างนะมีอย่างหน่อยนึงนะ ยางเหลืออยู่ 75% แต่ใช้เวลาคั่วเยอะอันพวกนี้ ยางก็เหลือหน่อยนึงน้ำขั่วก็อึดเลยนี่วันนี้ไปสิไปไทยมาวันนี้สิไปหาอยู่หากินผมมีเวลาขั่วมาได้ยางก็ตุ้ยตุ้ยขึ้นไปเลย พวกที่เป็นโสดาบันในเพศคฤหัสถ์ ประมาทแค่ไหน ผู้สัพปมัตตาถึงแม้จะยังประมาทยงณเตภวะธรรมมาที่ยันติแต่เกิดถึงภพที่8ไม่ได้ เกิดได้สี่เสียจบ จบนี้ก็ได้ เพราะหลักธรรมนี้มันกระตุ้นมันไปยังไงมีเกิดอีกมันทุกข์ เข้ามานั่งสมาธิมาแผดเผาดินเพื่อตบะ บำเพ็ญตบะตบะไปมาเผา มานั่งบำเพ็ญเผากิเลสเนี่ยนะ นั่งอยู่เนี่ยมันจะเมื่อบ้านบอกท่านเมื่อนะมันเผาซะก่อน ท่านแจ้งกับพระพลักเมื่อใดเพิ่นเป็นยางมัน ยุย นั่งอยู่ในฟ้าเจ้าของวันนี้นี่ อย่าอะไรเมื่อก่อนหรอก ตั้งแต่เมื่อยาบอกเราไปตั้งประเด็น ยาไส้ พระออกพรรษาลักสีไปเจ้าของหน่อยพวกพระ อันยางไปนั่นนะ ออกพรรษาในซิกซิกซิกและซิกเป็นพระโสดาพระออกพรรษาในลักซิกล่ะ ตัวยังอยู่ยังเหลือเฮอแต่ใจมันหลักซิกล่ะ มันเผาวันเป็น เขาจะตัวเหรอ ถ้าเผายางมาไป 50% เป็นสกิทาคามี มันเกิดได้ทีเดียว สักกิ่งไปว่าครั้งเดียวอาคามีมาครั้งเดียว once return เนี่ยกลับคืนมาทีเดียว ถ้าเผายานี้ไปหมดได้ 75% non return เนี่ยไม่กลับคืนมาเป็นอนาคามี อนะอาคามีแปลว่าผู้ไม่กลับมา เอาอนะต่อกับอาคามีมันเป็นอนาคามีผู้ไม่กลับมาสู่โลกสวัสดิฐานอีกพุ่น บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์อยู่ สุทธาวาสพุ่นนิพพานอยู่พุ่นมา ถ้ายางหมด 100% เบิดบ่มาเลยเป็นพระอรหันต์จบ อรหันต์เนี่ยอรหัมนี่อรหาโลเกผู้ไกลห่างจากโลกที่สุดบ่ขึ้นใหม่ละไกลจบ แถวในยางยังหน่วยหน่วยก็มาเผา เขายางก็มีสองอย่างอีกทีนึงยางมีสองยี่ห้อเลย ปาปาสิเนหายางบาปหักคอมันมึงดิ ปุญญสิเนหายางบุญ จะได้บุญเพิ่นเด้นั่งไปได้คอเศร้าซะก่อนสิไปเอาบุญมืออื่น มืออื่นในวันศีล หวนหวนคล้องเกี่ยวหัวหามตีของเด็กมืออื่นเป็นวันศีลเวียงเข้าเศร้าแหวะ ญาสิภาไปไหวง่าคู่สังฆราชไปตาบาดด่านนำฟังเจ้าเทศนานั้นดังบุญเน่นย่อยย่อยนั่นก็ได้ ก็ฆ่าคือกันข้ามคือกัน ของคือกันนะของดีแน่จังหน่อยว่าได้ของแล้วนรกก็ได้ของเป็นสวรรค์ ยางบุญขันกีฬาที่สุด ก็ เก้าศีลมีสิทธิไม่มียางบุญซะยางบาปเพียทิม โสดาบัน ก็ทำจะบางยางบาป หมดสิ้นไปแต่เหลืออย่างบุญ 75% พระโสดาบันจะว่าอวินิปาตะธัมโมไม่ตกต่ำคือไม่ก้มหัวแก่ความชั่วไม่ก้มหัวแก่บาป เอาเงินมาจ้าง เจ้าขาผู้นั้นคอยแนวเสียเจ้า10 ล้าน ปืนก็มีขันมันอยู่ใกล้ๆจะปอกไปได้เจ้าก็ได้10 ล้าน จะมาได้10 ล้านเลยกือล้านก็บอกไปเลย ยางบาปมันเบิด มีแต่ยางบุญ เขาว่าเพื่อนบ้านศีลมันฟ้าวอยากไป นี่เป็นเครื่องวัดโสดาบันอีกหนึ่งนะ โสดาบันมีอยู่3 ยี่ห้อจุลโสดาบันโสดาบันน้อย ใคร่ต่อศีล อย่างนี้จากทางตัน วันพระมาถึง เอาเลยเตรียมตัวมัดหอมัดของเตรียมตัวประจำศีล เพราะโสดาบันจะมี4 อัน เป็นเครื่องหมายให้รู้ว่าหนึ่งมีศรัทธากล้า สองมีศีลอันงดงาม สีลัญจะ ยสกลยานัง อริยกันตังปะสังสิตัง ศีลนี้คือศีลโสดาบัน มีศีลอันงดงาม ชนิดที่ พระอริยเจ้าพอใจและสรรเสริญ กันตะเนี่ยแปลว่าพอใจ ปะสังสิตังสรรเสริญ มีศีลอันงดงามชนิดที่พระอริยเจ้าสรรเสริญ บ่มีกินกัน กระยาดอกมันเขาจะไปจำศีลไปทำ ขอยานศีลขอขาดแพ่ง มีความรักยิ่งใหญ่อยู่ในศีลมีศีลเป็นที่รัก บอกกับนางกับลังไป บาลีเนี่ยว่าเปสลานังมีศีลเป็นที่รักคอยบอกน้ำเขาว่ารักศีล ศีลเป็นที่รักจากไหนบนเรือเห็นโตมัน รักความมีศีล แล้วถึงว่าจะคือมูประเด็นเราคนในกระไดมันจะแค่ไหนพูดเอง ในสมัยพุทธกาล บุคคลโสดาบันฟังเด้อ นั่นสิคือเฮาในเฮาสิคือเพิ่นในจะบอก ตั้งแต่ต่ำสุดตั้งแต่กะลีเป็นนอนเปิดต้นมา พอภาษานี่ภาษาขี้ลายเนาะ นาง อัมพปาลีบันนางอัมพปาลี นางนี่โสดาบันเด้ แต่เป็นโสเภณี ผู้นะ พัฒนาได้เด้โสเภณีก็ได้ ถ้าเขาจะว่าโสเภณีแค่นี้ขี้ลายบ่แม่นเด้ คนที่งามที่สุด เขาเลือกในอินเดียนั้น ถ้าคนในเมืองหนึ่งแข่งกันถ้าผู้หญิงคนไหนงามที่สุดหญิงคนนั้นห้ามมีผัว ใครเอาไม่ได้ กฎหมายให้เป็นคนส่วนกลางเพราะงามโพดไม่ใช่ยากกัน ผู้ใดมีเงินจะไปจ้างน้องน้ำ ตั้งชื่อว่า นครโสเภณี นางผู้ยังนครให้งามแปลว่านางงามแห่งเมืองนั้น ว่ากำลังว่าบาลีนี่วะ แต่ว่านางงามของเมืองนั้น อย่างมิสไทยแลนด์ นางสาวประเทศไทยนางงามประเทศไทยสาวใดที่ทราบไง <laughs> ก็ต้องว่า ทะไทยประเทศโสภินี นางผู้ยัง ประเทศไทยให้งามก็เรียกว่านางงามประเทศไทยนั่นแล้ว นางงามผู้ใดจะว่าโสภินี นางอัมพปาลี เธอมีค่าตัวคืนละ 1,000 กหาปณะ คนทุกคนยากขายนาจะของจะได้พันกหาปณะ ที่จะโนนเรา ขายตัวมีรถขี่อย่างโก้เลย สร้างวัด มีศรัทธายิ่งในพระรัตนตรัยจาคะอย่างยิ่งพอใจในการให้ทานรักษาศีลอุโบสถ เดือนละ4 ครั้ง บ่ขาด โสเภณีไหน แต่จะไปว่ากะลีไหนมันคนละแนวกันเลย กะลีนี่เป็นภาษาหนุ่ม ภาษาอินโดนีเซียเป็นภาษาทางชวา ภาษาบาลีจะเรียกพวกนี้ว่าเวสยา เวสยา ภาษาบาลีสันสกฤตว่าแพทย์สยา แต่ยี่ตัวคำหนึ่ง นางแพทย์สยา นั่นภาษาสันสกฤต ภาษาอินเดียโบราณราชการ แต่ถ้าบาลีจะใช้คำว่าเวสยา ผู้หากินตามตรอกซอกซอย ไปคนนึงว่าไปเที่ยวซ่องหรอวะ ไปเที่ยวซ่องได้ตามตรอกซอกซอยไปเดี๋ยวกินไป คือกะลีแล้วเราไป คือจะตกตัว มีอีกหมู่หนึ่ง นางคณิกา คณิกา คณิกาแปลว่า นางผู้หากินเป็นหมู่เป็นคณะฟ้อนรำ พวกนี้มีเมียเรามีหัวหน้ามีเมียงดาคุมพวกนั้น เยอะบักคณิกา กรุงเทพมีวัดหนึ่ง กรุงเทพมีวัดหนึ่ง อันแม่เล่าแม่งดาแม่เล่านะผู้เป็นแม่เล่านะ เราขายกรรมอย่างเดียวเราหามีเราสร้างวัดไป เอาเงินมันไปสร้างวัด สร้างวัดแล้วสิตั้งซื้อวัดไว้จังไหน ไปถามพระ หลวงพ่อโตแล้วมันเห็นคน พระองค์พระเมธีคือคนนี้สิคือ แล้วเราตั้งซื้อวัดเจ้าสั่งเจ้าเอาคือเอาแห้งผู้อื่นแล้วมา เอา เรี่ยวแรง น้ำเหือน้ำกำของคนอื่นเป็นเงินมาสร้าง ต้องตั้งชื่อวัดคณิกาผล วัดที่เป็นผลมาจากนางคณิกา นางสุปนีนางไม่จางไม่เล่นก็ยังอยู่ทางองค์นะ ที่นี่นางอัมพปาลีเนี่ย มีสวนมะม่วงงามงามพระพุทธเจ้ามาไปฟังเทศเข้าใจ ขอนิมนต์พระผู้มีพระเจ้าจงมาฉัน กับภิกษุ 1,250 รูปที่ สวนมะม่วงของหม่อมฉันและจะขอถวายเป็นอาราม พระเจ้าหลับดีใจหลายหลายขับรถแล่นเลย พระเจ้าไปแล้วขี่รถมาเขาเป็นคู่มืออะไรสิรถเก๋งพอดี รถมาออกจากวัดออกจากอาราม สิไปบอกลูกน้องบริวารเนี่ยเตรียมอาหารเลี้ยงพระ พระมากตั้ง 1,250 รูป พอดีกษัตริย์มา พวกกษัตริย์หนุ่ม พวกหม่อมเจ้าทั้งหลายราชบอกชวงศ์มา พวกลิชวีแต่งตัวแดงๆก็มีเขียวๆก็มี จะมาเนี่ยมาจะมาเฝ้าพระเจ้า หน้าหนึ่งก็เฝ้าตอนนี้มันพอได้แล้วไปเลยสิเฝ้าไปแต่งอาหาร รถชนกันเกิดอุบัติเหตุ บ่ได้ขึ้นรถยนต์เลย แพทย์มานี่นะ กระทบกันดุมกระทบดุม งอนกระทบงอน หอนรถก็มีเลยรถโบราณรถอาม่าแกไปต่ำกัน พวกกษัตริย์หนุ่มลมจากรถก็ชี้หน้านางด่าตะเพิดเลย เธอจะรีบร้อนไปไหนลงมานี่ เราลงมันคุกเข่ากราบกลางดินเลยหม่อมฉันผิดไปแล้ว เธอรู้ว่าเธอผิดเธอจะรีบร้อนไปไหน หม่อมฉันรีบร้อน ได้นิมนต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมพระภิกษุสงฆ์ 1,250 รูป มาฉันที่ อัมพ วนาของข้าองค์นี้ และผู้นี้จะได้ถวายเป็นอารามสงฆ์เท่าไหร่ ก็เลยดีใจเลยรีบร้อนผิดไปแล้วพอพระพุทธเจ้ามาบอกใจอ่อนย่อเลยช่วงนั้นก็ได้ ใจอ่อนได้ว่าเพื่อนพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ได้ข้างคนนับถือเนาะ เหมือนเพื่อนอาตมาหมู่อาตมาผู้หนึ่งชื่อว่าบักทิน คนเมืองเถิน จังหวัดตาก มาจากเมืองนอกด้วยกัน ไอ้ที่มันเป็นคนแปลกประหลาดคนใหญ่โตบ้าใหญ่ใหญ่ก็โตโตของฝรั่งคนไทยโตใหญ่ก็มีเลย เสียงผิวมันหนึ่งไงปันวนรถไฟมันโตใหญ่ <laughs> เกิดพอดี คนฝรั่งว่าอย่างทมัน ไปซื้อเกิบไปหนึ่งมาหอดบานซื้ออยู่เมืองนอกบ่มีตัวพอดี เพื่อเกิดตีนใหญ่มันตัวใหญ่ มาหอดจะไปบ้านไปซื้อรองเท้าอยู่เมืองเถิน เขาก็พาไป ขับรถไป ซื้อเบิดลานบ่พอดีตาแพะเรากินเขาอยู่ ตาแพะ มีรองเท้ากี่เบอร์ครับมีทุกเบอร์ครับ เลือกจากเบอร์ไหนเลือกเอา เราก็เศร้ากินเขามาหาเรื่องนี่แล้วยกเกิดหายเลือกเอา เราไปกินเขาต้อนเรายังพอดีอิ่ม ไม่มีหรอกตาแพะเป็นตัวเล็กๆไม่มียังไงจะมีอีกเอามาให้เราเลือกมันได้ก็พอดีตีนไง เอิญมาตาแพะกินเขาไปอิ่มเลยมันควรได้เล่า ตีนหรือไม่ใช่ตีนคงหรือเปล่า แต่ว่าตีนเจ้ามันตีนคนดอกมันบ่พอดีเกิดบัดลานบ่พอดี ไอ้เจ้าทินก็โง่ยกตีนไม่ใช่ตีนคนตีนอะไรตาแพะพูดดีๆนะ ยกตีนเลยมันไม่ใช่ตีนคนตีนอะไรตีนพระพุทธเจ้า <laughs> แต่แฟนใจอ่อนโยน มึง ถ้ามึงว่าตีนั่นตีอย่างอื่นมึงถูกตีกูแน่ เอาพระพุทธเจ้าไปกูตีนพระพุทธเจ้า จบเลย กษัตริย์เหล่านี้ก็เหมือนกัน ด่านางเป็นฟืนเป็นไฟ นางพระบาลีบอกว่าหม่อมฉันรีบหม่อมฉันได้นิมนต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปมาฉันที่ อัมพาวนะนี้และจะถวายเป็นสังฆารามพวกนี้ใจอ่อนโยนเลยซึ่งกันนางโลนมสาธุ ใครบอกว่าพระพุทธเจ้าระวังเดินทางเลยกัน ฟังดีเด่น ทีนี้ กษัตริย์ก็เลยว่าขอซื้อ น้องหญิงน้องสาว เธอไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องลำบาก ฉันขอซะพรุ่งนี้ฉันจะไปเลี้ยง อังคาพระศาสดาที่นิเวศ ขอซื้อบุญก็ได้ได้ตะกี้เด็กถามถึงของบุญไหน ผู้นิมนต์ ซื้อหนึ่งมาชิมกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่บางก็ชิม มันจะแค่ไหนแค่นางโสเภณีซื้อเลยซื้อ ฉันขอซื้อ 1,000 กหาปณะบุญนี้เธอไม่ต้องทำอะไรเอาไปเลย 1,000 กหาปณะพวกนี้พวกเราจะเลี้ยง จะอังคาสพระศาสดาและพระสงฆ์หมู่ใหญ่ ที่นิเวศ 1,000 นางบอก น้อยไป 1,000 ผมฉันไม่ขายดอกมันเขาฉันจะกระทำบุญ เพราะตอนนั้นเป็นโสดาบันเลยได้ไหมฟังเทศน์ได้ถึงโสดาปัญญาคะ มีศรัทธามีศีลมีจาคะมีปัญญาเต็มที่แล้ว ขึ้นราคาให้ 10,000 ก็บ่ขาย 100,000 ก็บ่ขายหวยจะได้บ่ขาย อย่าว่าแต่ 100,000 เลย แม้จะมอบแว่นแขวนนี้ให้ทั้งหมดหม่อมฉันก็ไม่เอาไม่เอาเลย ให้แว่นแขวนนี่ทั้งหมดก็ไม่เอา กษัตริย์ก็เลยดีดมือ เย้ยกันแพ้แล้วของแพ้แล้วของแพ้แล้วไป ไปต่างคนต่างไป นางก็กลับบ้าน เพื่อนนี่ก็เฝ้าไปม่อนพระเจ้า พระเจ้าจะรับของโสเภณีแล้วจะไปฉันที่พระบรมมหาราชวัง พระพุทธเจ้าบอกไป บอกเรารักนางเรารับคำนิมนต์ของนางพระปาลีแล้วเราจะเปลี่ยนเป็นอื่นไปไม่ได้ กษัตริย์ก็เลยแพ้โสเภณี เรื่องบุญโสเภณีคนนี้โสดาบันนะ นี่คือศรัทธานี่คือปัญญานี่คือจาคะเที่ยงแท้นี่คือศีลมั่นคง หลังจากนั้นเธอก็จำศีลอุโบสถเดือนละ4 ครั้งไม่ขาด ทำไมคุณหมอชีวกรมารพัฒน์คือหมองูเขาเนี่ยละ ผู้ใดเจ็บไข้ได้พยานแล้วรักษาเราได้บุญ มีสวนมะม่วงคือกันพนโอตะกี้สวนมะม่วงอะไรไปที่ว่าชีวกัมพวันอันนั้น อัมพปาลีวัน สวนมะม่วงของนางพระปาลี นางพระปาลีเนี่ยเกิดมาคือหมู่เลยเกิดอยู่ในโกนไม้เพิ่นน่ะ ไว้บอกเวลาแพงหลายแจกมา ไม่ได้มีกิเลสไม่ได้เกิดโลด ไม่ได้เกิดในท้องแม่ไปเกิดในต้นไม้ไปนั่น บ่จะเกิดได้ฟังเทศว่าโดนเกิดในทุกข์เราบ่จะเกิดบ่จะเกิดสักร้อนยังผู้ขาเกิดเรื่องพัน ผัดเป็นบาป ไปด่านางภิกษุณีว่านางภิกษุณีอีโสเภณีไปด่านางภิกษุณีเจ้าของดงมันเกิดเป็นโสเภณี บ่ได้เกิดในท้องแม่ไปเกิดอยู่ก้นมะม่วงหมด พอบอกต่อไปมันแจ้งแล้ว หมอชีวกโกบาลพัฒน์ อันนั้นก็ลูกก็ลีกันได้ไหนเขาไปเทม อยู่กองขยะ อภัยราชนำมาเลี้ยง พอโตมาเป็นหมอที่เก่งกล้ามาก รักษาพยาธิได้ทุกชนิดพยาธิตัวจี๊ดขึ้นสมองพาออกได้ มาหลอกมาเลี้ยงพา ไปใส่ติงกับพา พระพุทธเจ้า มีพยาธิ ปากขอเส้นได้ตัวกลมตัวแบนฮุกเวิร์มลินเวิร์มมีเวท เทปเวิร์ม หมอชีวกเอายาให้กินยาให้พระพุทธเจ้าต้องยาพิเศษ ให้เป็นยาดม ดมที่หนึ่งในทายสิบเถื่อ มีแต่บอกหมอคุมือนี่เห็นได้บอก ยาดีสมองที่อยู่ขนาดนี้ ให้ดม3 ดอกทาย3 เถื่อเบิดพยานหอดไข่บ่มีอยู่ในห้องเลย โมหงกูบ่มีว่ายาเพลงโอ้ย สร้างวัด สร้างโรงพยาบาลสงฆ์ครั้งแรก ชื่อว่าชีวกัมพวัน พระทั้งหลายอยากปัวพญา มาบวชปัวพญาเป็นขี้กากับมาบวช เป็นขี้ทู่กับมาบวช เป็นโรคฝี ปัวมันนี้ไปสอบมันปัวมันไปสอบมันนี้ ยังมันเป็นโรคเอดส์อยู่คือทำไมนี่ มาบวช หมอชื่อว่าคันรักษาคนอื่นอยู่ได้ยินข่าวว่าพระป่วยไปเลยมาไว้สักคนขอไปรักษาพระของเราจริงๆมา เขารักษาอะไรจริงๆมาหาเจ้า เขาได้ยินแต่พระป่วยไปเลย นี่คือศรัทธามากของโสดาบัน จำศีลอุโบสถเดือนละ4 ครั้ง นี่ศีลอุโบสถเป็นตัววัด โสดาบันเองนะโสดาบันเรียงคะ ปรากฏว่าพวกนักบวชเหล่านั้นไม่มีศรัทธา ในพระศาสนามันมีศรัทธาน้ำหมอจากเศร้าเสีย ปัวขี้ทู่เศร้าละพสิก ปัวขี้กากเศร้าละพสิกแต่ก็เป็นขี้ขากซั่วตนอกโลว่าตนไปเกาอยู่ขาขาขา หมอที่ว่าปอปัวดีพสิก ยังมือเศร้าแล้วมาใส่บาตรเท่ากันเลย ใส่บาตรแล้วจะไปหาปัวคนอื่น ตอนเช้ามาใส่บาตรแล้วก็ไปหารักษาคนไข้อื่นคนยากคนจนไป ไม่เอาเงิน เศรษฐีพระราชามหากษัตริย์ไป แต่เงินมาทำบุญทำทานต่อสั่งวัดต่อ ไปรักษาคนอื่นมาตอนเย็นกลับมาเดินสวนห้างเขากับหมอหนึ่งซิกใหม่หมอหล่นเฮ้ยเมื่อเช้าในคอยได้ใส่บาตรเจ้าจะเมนป่แม่นเจ้า อยู่ที่อัมพา ชีวกัมพวังของข่อยนี่แม่นนะเจ้าคือสีบ่เลยดีแต่ บ่ได้บวชโดยศรัทธาได้เพิ่นว่า บวชยังสนะบวชปัวพญาซื่อ หมอชีวะเลยเข้าวัดทันทีเลย ไปบอกพระเจ้าต่อไปนี้คน มีพยานหนึ่งเป็นขี้กากบอกให้บวชเด้อผมบอกให้บวชผู้ มันไม่ได้บวชอีนี้มันปวดปวดขี้กาก สองบวชเป็นขี้ทูด มันแย่เถอะมาให้บวช ต้องมันดีซะก่อน เป็นฝีหันฝีนี่บอกให้บวช แต่ว่าคุณในเวลาไปบวชพระอุปชฌาย์ต้องทำได้อิลาโซซี พอดีมีพระสององค์เอิญไปถามอยู่นอกพระสององค์นั้นชื่อว่าผู้ตรวจสอบคุณสมบัติ พระพุทธ อุปชฌาย์เป็นผู้รับรองแต่สองคนตรวจสอบซะก่อนถ้าอาจารย์สวด ก็จะทำ กีฬาโซซีแปลว่าจะเป็นขี้กากบอ แล้วถึงขี้กากเต็มก้นปะนัตถิปันเตบ่มีเราก็ด้อย ไม่ได้แปลว่าเลยบ่จัก ไอ้เรียกว่ากุดทั้งเป็นขี้ทูดอยู่บ่ขี้เหื่อน นัตถิพันเตบ่เป็น จึงบวชได้เลย โซโซปมาโลเป็นฝีอยู่บ่ฝีขึ้นพุ่นซอดพุ่นซอดพี่อปมาโลเป็นโรคมองคอเป็นบ่ คันว่าบ่เป็นโรคปฏิต่อจึงได้บวชได้นี่หมอชีวไปลองโทษ มันบ่ได้บวชโดยศรัทธาพวกนี้ แค่ว่าคุมื้อนี้ผู้ใดเป็นขี้กาขี้ ทูดบวชบ่ได้เด้ เพิ่นถามโยอุปชา ถามไปมาอุปชาก็บอกหัวใจก็บ่จักก็โตซื่อๆเร็ว นี่โสดาบัน ต่อมาอีก พระเจ้าพิมพิสาร โสดาบัน จำศีลเดือนละ4 ครั้งอุโบสถ ลูกขา ตาย บาปเด้บ่แม่นบ่บาปเด้ ไปยังจะลูกขาได้กี้เนี่ยเราผูกหมาแล้วไว้จนลืมจะเป็นแห้งตายซื่อๆ แต่สากรพนา มาท่านเนี่ยชาตินี้ปฏิบัติธรรมเพื่อจะบรรลุ มันต้องคิดบัญชีเลย พวกเราต้องเข้าใจนะ ครูบาอาจารย์เพิ่นเป็นหยังจะเป็นไข่เป็นพญาบ่คือหมู่เป็นหยังอาจารย์ชาติจะไปเอามาพาดจนตายนอนออกแรงๆอยู่10 ปี กินเองก็บ่ได้ลูกศิษย์ลูกหาเอาป้อนเข้าปากเอาสลิงซีเข้าปากเอา ทายก็บ่รู้จักแล้วแต่ลูกศิษย์ลูกหาสิจัดการให้10 ปี แล้วปู่ชอบ ก็เป็นอัมพาตจนตาย อาจารย์ทุกผมนึงสิเป็นไปจนตายคือกันเพราะอย่าง พวกนี้ใส่หนี้บาปหนี้กรรมจนบัดกับบ่ทันไปผลบ่ได้ พระเจ้าพิมพิสารเป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้วลูกขา แย่งราชสมบัติเป็นหยังจะปัน บาปตัว แต่กี้เนี่ยผูกหมาเจ้าของไว้ไปลบทับจับซึกเป็นพระเจ้าแผ่นดินลืมหมา คือบ่เบื้องเขาว่าลืมบ่ได้กินน้ำบ่ได้กินข้าวเลยจ้อยตายเดือน เมื่อบัดนี้มานิสิไปสู่เส้นทางความบริสุทธิ์ต้องชำระหนี้ให้วัดนี้กรรมนิเวรแต่ดอก พระเจ้าพิมพิสารนี้โสดาบันอนาถบิณฑิกเศรษฐีกัน สร้างวัด อันนี้ก็อาศัยศีลแปดในเดือนละ4 ครั้ง นางวิสาขา พูดถึงนางวิสาขาพูดทั้งวันทั้งคืนไม่จบมันพ่อไม่ออกแล้วขึ้นพ่อ เรื่องอุโบสถเนี่ยนางวิสาขาใกล้ชิดมาก มือหนึ่งไปจำศีลแต่เช้าพระพุทธเจ้าพอลืมมือคือเขาก็เป็นได้พระพุทธเจ้าก็ได้ลืมเป็น วิสาขา วันนี้เธอวัดมาวัดแต่เช้า ทำไมเธอจึงรีบมาเธอไม่มีธุระอะไรบ้างที่ตระกูลหรือ นางว่า พระผู้มีพระเจ้าพระเจริญวันนี้วันอุโบสถ15 ค่ำหม่อมฉันต้อง มาอธิษฐานอุโบสถและสมาทานแล้วที่บ้านโอ้วันอุโบสถเหรอเจ้าหน่อยเด็กเล็กเด็กหน่อยคือเท่าเองเนี่ยเด็กน้อยก็มาจำศีลทำไมพระพุทธเจ้า ลูกหลานน้อยๆมานำแม่ กำลังเป็นสาวก็มี ได้ลูกหนึ่งลูกสองมาจำศีล ได้ลูกเศร้าก็มาจำศีลก็มี นางวิสาขาในลูกเศร้าด้วย แต่อายุยืนอายุ120 ปียังงามลูกก็มีแต่ลูกสาว งามพริ้งเหมือนกันหมดเลย เขามานั่งอยู่น้ำกันมีผู้ใดรู้จักผู้ใดเป็นลูกเป็นแม่เพราะตัวแม่มันงาม ลูกก็ต้องงามตัวแม่พางามเนาะ ไปซื้อหูจักว่าผู้ใดเป็นแม่เนี่ย บรรลุขึ้นเป็นหูจักผู้เป็นแม่เอาดากเงื่อนขึ้นก่อน ถ้าเกิดมึงต้องไปขึ้นผู้ใดเอาดากเงื่อนขึ้นไปก่อนเจ้าหน้าที่จะมาเป็นสางามความงามเราผมไม่มีผู้ใดหูจัก งาม มานี่พระยาจะถามวิสาขา เธอลองไปถามดู เรา สุภาพสตรีเหล่านี้ที่มาจำศีลมีความปรารถนาอย่างไรแล้วไปหาถามเบิร์ด ถามผู้หญิง อายุแก่ๆแม่เอ๋ยแม่มหาจำเริญ ท่านมาจำศีลอุโบสถนี้ท่านปรารถนาอะไร ปรารถนาอยากเกิดในสวรรค์ ถามต่อไป ผู้หญิงที่มีลูกหนึ่งลูกสอง หลานเอ๋ยเธอมารักษาอุโบสถนี้เธอมีความคิดอย่างไรปรารถนาอะไร หนูนี่มีความปรารถนาอยากจะให้ผัวซื่อสัตย์ต่อหนูไม่อยากให้มีหญิงอื่นร่วมสามีอยากให้ลูกได้ดังตัวมีผัวได้ดังใจ อะไรไปหาเด็กน้อยไป เด็กน้อยยังเป็นสาวเป็นเด็กน้อย เป็นลูกเป็นหลานจะถามหนูมาวันนี้มาจำศีลเลยมารักษาอุโบสถกับคุณแม่เธอปรารถนาอะไรโตมาอยากจะได้มีลูกดังตัวมีผัวได้ดังใจเรียนหนังสือเก่งๆ อ้าว เป็นนักปราชญ์บัณฑิตผู้หญิงเป็นเมธาวี ถามผู้สาวบัดนี้ผู้สาวก็มีบัดนี้มาจำศีล หนูมาจำศีลรักษาอุโบสถเพื่ออะไร หนูปรารถนาจะได้ ลูกดังตัวมีผัวได้ดังใจ แต่ไปเล่าพระเจ้าฟังเป็นสั้น พระเจ้าเลยแบบ ดูก่อนวิสาขาเราจะกล่าว ศีลอุโบสถนี้ยิ่งกว่าเป็นสมบัติของพระเจ้าจักรพรรดิ ตันจักโขศีลวโตนิสิโนเจโตปนิธิ ความปรารถนาความตั้งใจความจงใจ ของผู้มีศีลย่อมนำไปสู่ความสำเร็จ แต่ผู้ไม่มีศีลปรารถนาอย่างไรก็ไม่สำเร็จ เป็นไปได้มันเป็นไปได้เบิดซึ่งเขาจากอะไรอย่างนั้น อันนี้ว่าฝากเขามาแจ้งเลยเนาะ อะไรผลน้องโยงก็ลองแล้วแจ้งแล้วแจ้งแล้วมันว่า เฮียกูวิดาบาเด้อมันว่า ขอความเจริญงอกงาม ในอริยเยยธรรม อย่างน้อยสุดเข้าถึงกระแสแห่งพระธรรมนิพพาน โดยทั่วกันด้วยสมาธิปฏิบัติและสมาธินี้ ทุกรูปทุกองค์ทุกท่านทุกคนเถิด